สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาชวนทำไอศครีมสตรอเบอรี่โยเกิร์ต ทำตามง่ายๆ อร่อยทันทีมาทำด้วยกันเลยจ้า วันนี้แม่ผึ้งใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ สะดวกมากๆ หรือถ้าเป็นหน้าสตรอเบอรี่ก็สามารถใช้สตรอเบอรี่สดได้เลยจ้า ใส่น้ำตาลลงไป 1 ช้อนโต๊ะ สูตรนี้จะไม่หวานมากนะคะ เปรี้ยวหวานกำลังพอดีเลย นำสตรอเบอรี่ไปเคี่ยวโดยใช้ไฟอ่อนจ้ะ อันนี้นะคะเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนสตรอเบอรี่ละลาย นี่นะคะ สวยงามแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ สตรอเบอรี่ก็จะเริ่มละลายนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ ลักษณะเหมือนแยม สตรอเบอรี่ของเราเริ่มเดือดแล้ว กลิ่นหอมมากๆ แล้วก็เนื้อดูนะคะ เนื้อละมุนน่าทาน นี่จ้า ทุกคนน่าทานมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เราก็จะได้แยมสตรอเบอรี่นะคะ สีสดหอมหวานอร่อยแบบนี้เลยจ้า ต่อมาเราก็เตรียมโยเกิร์ตรสธรรมชาติ 1 ถ้วย ใส่ลงไปผสมกับแยมสตรอเบอรี่เลยจ้า ความอร่อยที่ลงตัวเลยจ้า โยเกิร์ตนะคะ ผสมกับแยมสตรอเบอรี่ เปรี้ยวนิดหวานหน่อยหอมหวานมันนะคะ ลงตัวแล้วก็สีสวยน่าทานแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ต่อมาเราก็จัดเตรียมพิมพ์ได้เลยจ้า แม่ผึ้งก็จะตักไอศครีมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตใส่ลงไปในพิมพ์เลยนะ เด็กๆสามารถทำได้นะคะ ง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยถูกใจเด็กๆแน่นอนเลยจ้ะเมนูนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ผึ้งก็จะนำไอศครีมนะคะ ไปแช่ช่องฟรีซไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ทุกคนมาดูไอศครีมโยเกิร์ตที่เราแช่ไว้เลยนะคะ นี่จ้าแข็งได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็สีสวยดูน่าทานมากๆเลยจ้ะ ไอศครีมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแบบง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง ใครๆก็ทำตามได้อร่อยทันที ทุกท่านอย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งทาง Facebook และก็ YouTube แล้วเรามาทำอาหารและก็ขนมอร่อยๆด้วยกันทุกวันเลยจ้า